จะทำอะไร
ดูไม่ออกเหรอว่าจะทำอะไร
ห้ามยิงใครเด็ดขาดเลยนะ
ใครสั่งล่ะ
เราแค่ทำตัวนิ่งๆไว้โอเค ถ้าเป็นแค่ด่านตรวจทั่วไปเราก็ผ่านไปได้โดยไม่ต้องทำใครเจ็บ
แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอดูใบขับขี่หน่อยสิครับ
อ๋อครับ มารับไปเลยครับ
มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
โซครับ มีอะไรกันเหรอครับ
เจ้าหน้าที่พัก
เจอบางอย่างครับ
ดูสิ
จากด่านตรวจกูมิครับตำรวจท้องที่รายงานผลตรงกัน
ช่วยลงมาจากรถหน่อยครับ
พวกเราแค่มาเที่ยวกันเองนะครับ
ลงมาเดี๋ยวนี้ครับ
นี่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับ
ลงมาเถอะครับ
นี่คุณปล่อยเราไปเถอะครับ ผมมากับลูกสาวนะ
ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
<laughs> ถูก
บอกให้ลงมาเดี๋ยวนี้
ตำรวจเอาปืนจ่อแล้วไม่รอดแน่
รู้จักเดวิดจองน้อยไปแล้ว
หนึ่ง สอง
โอเค โอเค
เอามือขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ครับครับ จะลงแล้วครับ
คุณผู้หญิง ลงมาครับ ผมขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้
ก็ลองสิ
เรเบคก้า อย่า
ได้ยินเสียงปืน
วางปืนลง
อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้
นำเลย
ตรงนี้ครับ
ลงมาเร็วๆ ขึ้นมา